ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มาทำการบันทึกภาพอีกหนึ่งแปลงนะครับโดยเจ้าของแปลงคนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกันว่าเขาชื่ออะไรและอยู่ที่ไหนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวิจิตรสุวรรณวงศ์ครับ
ครับ
ที่นี่ บ้านคนเนียง
บ้าน คนเนียงนะ
ตำบลพระสงฆ์อำเภอใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ครับผม
มาในเดียวกันครับ ยางหน้าตายครับ
อ๋อยางหน้าตายเยอะใช่ไหมครับตอนนี้ยางหน้าตายเยอะแล้วรู้ได้ยังไงว่า
ครับ ยางหน้าตายยางไม่ออกครับ
ตอนนี้เนี่ยยางเราตายแล้วเราไม่ได้ตัดมาไม่ได้กรีดมาเนี่ยประมาณสักกี่ปีได้
ประมาณตอนที่ไม่ได้เบิกไม่ได้ตัดมาประมาณ5 ปีหรือ10 ปีครับ
5 ปีถึง10 ปีได้
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไงครับอย่างใดหนึ่ง
ก็มีตัวยางอะไรชนิดนะครับเดี๋ยวมาใช้แต่ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเลยใช่ไหมครับ
พอใช้ไปมันออกหยุด
อ๋อหยุดอย่างนั้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ได้ยินสินค้าของเราเนี่ยออร์แกนไลท์เนี่ยฮะ
ครับ
มาจากใครครับ
ผมไปเที่ยวบ้านทีครับในถนนสุมชานะครับ
อ๋อ
ได้ มีตัวนี้มาให้มาตอนล่องเล่ผมก็เลยเอามาใช้
ครับ ครับ
ครับได้มาใช้อยู่ สามรถกับสามครั้ง
3 ครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ครับสามครั้งใช้เวลา12 วันกับสามครั้งครับ
อ๋อ3 ครั้ง3 ครั้ง 4 3 12เท่ากับ
ครับ
4 ครั้งแล้วใช่ไหมครับและตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะต้นที่เอามาใช้ใช่ไหมครับคือต้นนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับตอนนี้ครับ
แล้วใช้ประมาณสัก กี่ต้นได้ในแปลงนี้หรือว่าทั้งแปลงแล้ว
ไม่ได้สั่งแปลงที่ครับประมาณสัก10 บาทตอนแล้วครับ
อ๋อ10 กว่าต้นกับยางตายนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดนะครับนะฮะเรามาดูอ่ะน้องเปิดอีกครั้งนึงครับ
ครับ
เปลือกนุ่มไหม เปลือกนุ่มนะฮะ
นิ่ม
โอ้ จริงๆต้นนี้ได้หลายแผ่นเลยนะ ตะโค่นนะ <laughs> นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันว่าเซลล์ยางได้ทำการเปิดท่อแล้วแล้วน้องเขาตัดมาแล้วฮะดูฮะหน้าแทบเต็มเลยฮะ นะครับ ดูที่ไหลไปถึงไหนแล้ว เห็นครับ
ไม่มีเลย วันเดียวมาเบิกไม่ติดคนเลยมึงกันเลยนะ
นะครับ นะครับดูนะระยะวิ่งเลยฮะ
ครับ
นะครับ จากต้นที่เขาบอกว่าไม่ไหลมาแล้วนะฮะ7 ถึง 10 ปีแล้วนะฮะที่เมื่อสักครู่เขาบอกนะครับ
ไปเรียก โต้ยมาเร็วนะ ไปเรียก โต้ยเร็วยกหนึ่งที
นี่ฮะไหลเร็วมากนะครับ ฮะพี่ครับตรงนี้คือการหยดนะฮะ นะครับ
นี่เดี๋ยวก็ไปเร็วเลย ตัดขึ้น
นะครับ
ตัดขึ้นขึ้นไหนตัดเบอร์นู้นเบอร์นี้
นี่กดได้เบี้ยแล้วนี่
เห็นไหมฮะ มีการแหกโค้งมาอีกต่างหากเนี่ยแหกโค้งนะ <laughs> คือเยอะฮะต้นใหญ่มากนะครับการที่ไหลเร็วไหลช้านะฮะมันก็มีส่วนประกอบของเรื่องของการให้สารอินทรีย์ในเรื่องของอีเลเซอร์วันด้วยนะครับการเปิดท่อเซลล์ยางและทำให้เกิดน้ำยางไหลเร็วขึ้น นะครับท่านผู้ชมดูนะครับในเรื่องของการหยดของน้ำยางนะครับแล้วเรามีสักขีพยานของเราครับสมาชิกได้มายืนดูด้วยว่านะครับว่าสินค้าของเรานั้นใช้ได้ผลจริงๆนะครับโดยเฉพาะคุณลุงคนนี้ผมประทับใจมากเลยครับ วันนี้เห็นกับตาแล้วเปิดแล้วคุณลุงอยากจะใช้สินค้าผมไหมครับ อย่าใช้ยาคอครับใช่ไหมครับ
ยาแก้ใจครับ
อย่าใช้ครับ
อยากให้ยางมันดีขึ้น
นะ
ให้มันดีคุณภาพคือได้เก็บเร็วๆได้กลุ่มเร็ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เชื่อไหมล่ะ เชื่อนะ
นะครับจริงๆแล้วผมบอกว่าเกษตรกรเวลาตัดยางเนี่ยต้องการได้น้ำยางยังไม่ได้ไม้ยางแต่วันนี้ยางสมมุติว่าถ้ามี10ไร่นะครับตายไปไร่ละ40ต้น10ไร่กับ400ต้นวันนี้ผมจะเอา400ต้นกลับมาครับเพราะว่า400ต้นนี่แหละเงินสูญเสียมหาศาลเลยเพราะ1ไร่เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ70ต้น
ครับ
ลองคิดดู400ต้นนี่กี่ไร่ เอาไปคิดดูนะฮะหายไป 5-6 ไร่แล้วอ่ะถ้าเอา 5-6 ไร่มาเนี่ยดินมหาศาลนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูต้นไหนอีกครับที่
อีกต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่งครับอ่ะเราไปดูอีกครับ ไปครับไป
ต้นนู้นเลยต้น
ให้ผมพูดก่อน
ไม่ตั้งเท้าตรงนั้น
นะครับนี่อีกต้นหนึ่งครับที่อยู่ติดกันนะครับอยู่ติดต้นกับต้นนี้
นั่น
นะครับแล้วเราก็ฉีดพ่นแล้วเราก็เรามาดูกันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเรายังไม่มีการเปิดกลีบเลยต้นนี้
หน้าที่สวยที่สุด เดี๋ยวหน้าตายแล้ว
นะครับ
เล่นหน้าเล่นดังเลย
ไม่มีเลยนะฮะเนี่ยฮะผมแพนมาแล้วฮะแพนลอดลำต้นแล้วนะครับ
หน้าตายเลย
แพนลอดลำต้นแล้ว
มันอยากได้อย่างได้แต่ว่าลงเล่นหน้าจะไม่เลยเล่นหน้าจะไม่ลงเลยใช่ไหมครับ
เห็นไหมฮะไม่มีเลยฮะ
เล่นหน้าไม่มา
อ่ะ เราจะเปิดตรงไหนดีครับ
ตรงไหนเดี๋ยว
เอาหน้าไหนครับเอาหน้าที่เปิดแล้วก็ได้ตัดได้หน้านี้ก็ได้หน้านี้แหละครับ เอาเลยครับเริ่มเลย
ก็จะได้
นะครับ
ถ้าไม่มีก็จะได้
มีไหม ไม่ออก
นะครับตัดไปก่อนครับ
เล่นหน้าใหม่ไปเลย
ตายแล้ว
จิตไปได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวลงร่องมันลงไปเลย
ตายตาย
นะครับดูครับ
เวลาดำนี้เลย ตายเอาได้เลย
ครับตัดไปเรื่อยครับ
น่ารักเล็กๆออกมา
นะครับ
เบอร์เลย
นะครับ
เปลี่ยนได้ไหมนั่น
โอเคครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง ให้ซ้ำไปประมาณสัก1 นิ้วนะครับ
ซ้ำอีกที
ยังไม่ได้ดี
ครับเริ่มมาตรงนี้
ตรงนี้มี
ตรงนั้นช่วงนี้เห็นไหมฮะ โอเคครับเดี๋ยวดูโอเคครับ นะครับ มาฉีดพ่นไปเรื่อยฮะเดี๋ยวก็มานะครับพ่นอีก
มันไม่ถึงกบเดือนเนี่ยครับเรื่องขั้นเล็กเรา
ครับ ครับดูครับ เห็นไหมฮะ มีต้นไหนอีกครับที่ฉีดพ่นไป กี่ต้นได้
ต้นที่ช่วยเร็ววันก่อนที่ยุดไปปีนึงใช่ไหม
ครับที่เอาตัวที่สอยด้วยกันครับ
เดี๋ยวแยกเลย
ออกมาเลยตอนนี้
ครับ
ดีก็ที่
ออกทุกท่อเลย
เห็นไหมฮะทุกท่อเลยเห็นไหม
เนี่ย เดี๋ยว
เห็นไหม
แต่ว่าต้นไม่ไกลอยู่
นี่เห็นไหม
ไม่มีโซ่ที่ตอนนี้
ครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมนี่โจ๊กเลยเนี่ยพุ่งปี๊ดเลยอ้าว นี่เห็นไหมฮะ
จอก
เอาจอกมาลงเร็ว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 เสียดาย เห็นไหมฮะ
ย่ำเลย
เห็นไหมดูไหลตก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 เลย
เอาขี้ก็อย่างดี
ถ้าอยากจอกับมั่งหน้าตาย
เห็นไหมฮะ
ห้าจองไว้สั้น
นะครับ
หัวรับประกันได้เลย
โอ้เลยจอนี่นะ
มาไม่ได้จัดจริงนะเจ้าข้างในเลย
นี่มาเลย
ที่ตอนนี้ไม่มี
นะครับ
ถ้าเราไม่ทำบดีไปเลย
โจกเลย
เบอร์วันนี้
มันตันยางมันสมบูรณ์นะ
เห็นไหมฮะ
ตึงเสียหาย
นะครับ โอเค เห็นไหมเนี่ยเบอร์ได้เลยแล้วก็ฉีดพ่นแล้วก็เบอร์ได้เลยนะครับฉีดได้
ครับไม่ได้ ไล่ด้วยอ่ะ
เราทำทุกตัดเราทำทุกตัด
นะครับ
มันเลือกเชื่อไหม นะ
เชื่อนะ
แปลกๆที่
พี่ถนอมเป็นไงฮะแนะนำให้กับน้องชายแล้ว
กับภูมิใจกับ
ภูมิใจนะพี่ถนอมนะ
ได้ช่วยเกษตรกรมาสวนยางเลยกัน
ผมก็ไม่อยากมาเอามากันเลย เอาไปใจก็ไม่อยากได้
ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
โอเคครับเดี๋ยว เชิญตรงนี้นิดนึงเชิญน้องอยู่ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับเป็นไงครับเมื่อเราเห็นสภาพอย่างนี้แล้วใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว ความรู้สึก
ภูมิใจครับแต่ว่ารับจ้างออกมานี่ภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าได้ปริมาณมันมาเพิ่มอีกเยอะ
ภูมิใจนะ
ที่เราหยุดไปหลายๆปีครับ
ครับผมถ้าอย่างนี้เรากล้าที่จะแนะนำไหม
และนี่คือมันต้องแน่นอนแล้วครับ ที่จากตัวนี้ต้องแน่นอนต้องไปได้เรื่อยๆแล้วครับ
<laughs> เลยๆใช่ไหมครับนี่แหละฮะผมบอกว่าพี่น้องชาวเกษตรกร
ครับผม ว่าคุณภาพมันดีจริงครับ
ใช่ใช่คุณภาพมันตอบแล้วเนี่ย บางยี่ห้อบางบริษัทเนี่ยนะเขาไม่ได้มาเน้นแบบพวกเราอย่างเงี้ยนะครับคุณเอาไปใช้ไม่เคยมาดูแลไม่เคยทำเงี้ยแต่ของเราเนี่ยเอามาให้เห็นเลยว่ามันออกจริงๆไหลจริงๆนะครับดูดิฮะยังไม่ได้หยุดเลยยังไหลอยู่นะฮะ นะครับโอเคครับวันนี้ทางบริษัทออร์แกโนไลท์ก็ขอขอบคุณนะครับว่าพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับที่ทุ่งลุงได้เอามาใช้แล้วก็ได้ผลอย่างนี้ด้วยนะครับก็ขอให้คนที่ใช้แล้วได้ประสบความสำเร็จงานตรงนี้ด้วยและก็แนะนำบอกกัน
บอกต่อๆกันไป
นะครับ
ครับผม
ช่วยบอกนะครับมีอะไรจะฝากกับพี่น้องไหมฮะ
ผมก็ว่าพี่น้องชาวสวนยางทุกๆร้านนะครับที่อยากว่ายางที่ว่ายางไก่นึ่งยางไม่ออก
ครับ ครับ
หลังมา4 ปี 5 ปี 10 ปีนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มากับได้ใจมันได้ผลจริงๆครับก็ให้พี่น้องชาวสวนยางมาใช้ได้เลยครับ
ครับผมพี่ถนอมครับขอยืนคู่หน่อยฮะพี่ถนอมนะครับขอยืนคู่กับน้องชายด้วยเพราะว่าพี่ถนอมเป็นคน
ประจันกัน
ประชันกันนะครับนี่ครับ
ประจันความดำกัน
พี่ถนอมครับ อยากฝากอะไรอีกครับกับพี่น้องชาวเกษตรกรครับชาวเจ้าของสวนยางครับพี่
ครับก็เห็นผลิตภัณฑ์ที่เรามาใช้แล้ว
ครับ
นะ ก็เห็นประจักษ์ว่ามันจะออกจริง
ครับ
เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลา
ๆทุกคนนี้จะออกจริงๆตอนนี้เกษตรกรเรา
ครับ
พอรู้แล้วว่าออกก็ บอกต่อๆกันได้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้จริงออกจริง
ครับผม
ราคาก็ไม่แพง
ใช่
เงินเหลือ ก็เหลือจากน้ำยางที่ออกเพิ่มขึ้น
โอเค
ต่อไปชาวสวนยาง
ครับ
จะ มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ไม่รอพี่น้องต้องเจอลูกจอกคือไม่ต้องเสียเบี้ยแล้วนะ
ครับ
เจอลูกจอกมาคือ
นะครับเอ้า
เนี่ยอะไรพี่น้อง
ยังไม่ได้ชี้ว่าเดี๋ยวตัวไหนสินค้าอะไรเนาะเอาให้ชาวเกษตรกรดูด้วยนี่สินค้าคู่นี้นะอย่าลืมนะครับอย่าลืม อีกตัวหนึ่ง
อีกคนนึงนะพี่น้องอยู่ในป่าพี่น้อง
นะครับนี่ครับ นะครับ
กับจุดนี้ครับ
นะครับเอ้าช่วยบอกในตัวนี้ตัวไหนครับตัวกลาง
ตัวนี้อีลิเทอร์วัน
นะเรียกว่า
ตัวนี้ฆ่าเชื้อรา แบคทีเรีย
ครับ
แล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆนะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ไปเสริมเนื้อเยื่อ
ครับ
เพิ่มเซลล์ใหม่
ครับ
แล้วก็สร้างท่อน้ำยางใหม่ แล้วก็ยางจะออกอย่างนี้ครับ
อยากจะออกอย่างนี้นะเพิ่ม
เพิ่มน้ำหนัก
น้ำหนักด้วย
น้ำหนักก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่ม
โอเคโอเค
ยางก็ออกดีขึ้น
ครับผมโอเคครับนั่นนะคำยืนยันจากพี่ถนอมนะครับว่าพี่ถนอมเดินทางจากสตูลแล้วมาอยู่ที่ทุ่งลุงก็คือจังหวัดสงขลาได้มาบอกกับน้องชายแล้วก็นะครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ยืนข้างหลังผมนะครับ เหล่านี้นะครับยืนยันเลยว่านะครับว่าได้เห็นจริงๆ นะครับยืนยกนิ้วหน่อยดิ
เออ
สุดยอด โอเคครับขอบคุณมากครับนั้นขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ